สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่า Rita Star Connect นะคะ กับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
และ SMD Fiber by Slim Me ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พิจิก
พิจิก ทีมพิจิกค่ะ
ค่ะ
<laughs> พิจิกหรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึง 15 ธันวาคมนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในเดือนกรกฎาคมบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
มาเลยค่ะ คุณปอง ดิฉันเนี่ยนะ ปากฉันฉีกไปข้างนึง <laughs> ฉันจะบอกว่าเดือนนี้ฉันจะให้นิยามของคุณเนี่ยคำเดียวเลยนะ
ค่ะ
เราจะพูดกันแบบว่าควักใจเนี่ยออกมาตั้งวางเป็นเดิมพันเลยดีกว่า โค้งสุภะ โค้งนี้มีความหมายกับคุณมาก มีความหมายกับคุณจริงๆ เพราะว่าถ้าเดือนนี้คุณไม่ขยับแข้งขยับขา <laughs> คุณไม่ยืดเส้นยืดสายหรือคุณจะไม่ทำอะไรในสิ่งที่มันต้องทำปลายปีนี้คุณอาจจะมีความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างเราพูดเลยเราไม่ได้ขู่นะน้องป่อง
ค่ะ
ที่เราพูดเนี่ยเราฟังมั้งไหม <laughs> เข้าใจไหม <laughs> เราจะบอกเลย
เราไม่ได้ขู่นะ
เราไม่ได้ขู่เลยเดี๋ยวเราจะมาตั้งนิยามในเดือนนี้กันเดือนสุภะเนี่ยนะเป็นเดือนที่มีดาวศุกร์เนี่ยมาทับอยู่ในเดือนสุภะด้วยแล้วตัวคุณก็มาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ด้วย
ค่ะ
คุณเองเนี่ยนะมีความโชคดีบางสิ่งบางอย่าง ศุกร์เนี่ยนะเขาเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับปัตตานีเขาเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาอุปถัมภ์เขาเรียกได้ว่ามาผลักดันมาเขาเรียกว่านะ
ค่ะ
<laughs> เนี่ยมีคนมาเป็น backup
มีโอกาสดีๆมาสนับสนุนมาช่วยเหลือ
ใช่เพราะว่าศุกร์เขาเป็นเจ้าเรือนวินาศด้วยคุณมี backup ดี
ค่ะ
คุณมีคนมาสนับสนุนดีมาอยู่ประจำกายคุณเลยนะเรามาเริ่มกันในวันที่2กรกฎาคม
ค่ะ
2กรกฎาคมดาวพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะขยับนิดนึงแล้วหลังจากที่เงียบนิ่งมาเกือบ2เดือนแล้วมาเป็นเกษตร
ค่ะ
มรณะมาสัมพันธ์กับราภะแล้วมาอยู่กับเจ้าเรือนการงานมรณะราภะกัมมะ
ค่ะ
การงานของคุณการงานของคุณที่กำลังทำอยู่ส่งผลให้ตัวคุณเองมีความโชคดีมี backup plan ดีมีทีมงานดีมีทุกอย่างดีแล้วงานหนักด้วย
ค่ะ
งานมีความโชคดีมีทีมงานดีมี backup plan ดีมีทุกอย่างดีแบบนี้ถ้าคุณยังอยู่นิ่งๆอยู่ไม่ได้แล้วนะมันไม่ได้แล้วนะ <laughs>
<laughs> มันจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็ต้องยอมเพราะว่าการแลกครั้งนี้ผลตอบรับกลับมามันไม่ธรรมดา
จริงเหรอดิฉันดีใจนะคะที่คุณพูดแบบนี้
การลงทุนครั้งนี้อาจจะแทง1ได้ 500
คุณจะแทงอะไรคุณพูด <laughs> คุณจะแทงอะไร <laughs> นะ
<laughs>
มาต่อกันในวันที่9กรกฎาคมค่ะ9 กรกฎาคมดาวเกตย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการงานโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
เกตเข้าเรือนไหนป่วยเรือนนั้นเกตเข้าการงานเนี่ยมาสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ไปอยู่มรณะนะทำให้ตัวคุณเองมีความวุ่นวายไปในเรื่องงานการงานไม่ได้หยุดนิ่งเลยการงานขยับตลอดคนที่เคยว่างงานมานานหรือเงียบเหงาในเรื่องงานมานานจังหวะนี้การงานมันแบบมันตีรวนเข้ามาเต็มไปหมดเลยเขาเรียกว่ากองทัพการงานเนี่ยเข้ามาถล่มคุณเลยนะ
ค่ะ
จังหวะแต่คุณมี backup ดีไงทำให้ตัวคุณเองมีผู้สนับสนุนดีมีผู้ช่วยดีมีทีมงานดีเพราะฉะนั้นจังหวะนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคน protect คุณ
ค่ะ
จังหวะนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่จะมีคนให้สิ่งดีๆกับคุณเพราะฉะนั้นสุภะความสำเร็จความสุขความสมบูรณ์ในเดือนนี้ยังใช้ได้อยู่เราตั้งนิยามไปเลยนะเขาเรียกได้ว่ามาถึงค่อนเดือนแรกเนี่ยเราจะบอกว่าคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่ในเดือนนี้คุณจะพบแต่ความสุขความสำเร็จความสมหวังความสมบูรณ์
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็จะมีผู้ช่วยดีมีสิ่งดีๆเข้ามามีความโชคดีเข้ามาแค่นี้คุณจะทำไหมดิฉันพูดยาวมากแล้วนะ
โอกาสดีผลประโยชน์ก็ดีคนช่วยเหลือก็ดีไปต่อเลย
นั่นแหละเราบอกอย่างนี้เลยได้ยินอย่างนี้ชื่นใจจริงๆ <laughs> นะมาต่อกันในวันที่17กรกฎาคมค่ะดาวการงานเดินเข้าสู่พระนี่แล้วเป็นมหาจักรฮึกเหิมขึ้นมาเลยจังหวะนี้ความสำเร็จความสุขความสมบูรณ์ในเรื่องการงานมาสัมพันธ์กับปัตตานิด้วยมีคนให้คำปรึกษามีคนคอยเขาจี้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 ตลอดเวลาคุณก็จะต้องลุกขึ้นจากเตียงนอนเร็วๆด้วยวันนี้เพราะฉะนั้นจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณต้องตื่นเช้า
ค่ะ ค่ะ คือเมื่อก่อนอาจจะทำคนเดียวไอ้สิ่งที่เราทำไม่ได้ก็อาจไม่มีใครช่วยช่วงนี้มีคนช่วยมีคนมาเติมเต็ม
มีคนมาจี้ มีคนมาปลุกแต่เช้าเลยมาจี้แต่เช้า
ค่ะ
วันนี้ต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นมีการประชุม
มีผู้จัดการส่วนตัวเข้ามาเลยทีเดียว
เขาเรียกได้ว่าจังหวะนี้นะคะคุณเองจะไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วคุณจะมีเพื่อนมีผู้อุปถัมภ์มี
ค่ะ
backup ดีมีสังคมดีมีคนมาช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนทุกคนคือดีกับคุณหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้มันยิ่งกว่าคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอีกมันคือแบบอย่างนี้เลย
ค่ะ สึนามิ
มันคือแบบว่ามีคนใส่พานขึ้นมาเลยอะทำให้ตัวคุณน่ะรู้สึกอยู่ดีๆก็มีอะไรที่มารองรับ
ค่ะ
อยู่ดีๆก็เหมือนกับมีอะไรที่มาส่งทำให้ตัวคุณเองทำอะไรง่ายขึ้นทุกอย่างมันลื่นขึ้นทุกอย่างมันสำเร็จดีขึ้น
คือชั่วโมงนี้ไม่ต้องกลัวล้มเพราะว่าถึงยังไงก็มีฟูกรองรับ
นั่นแหละเราถึงบอกว่าเดือนนี้ย้ำสำเร็จสมหวังสมบูรณ์ทุกสิ่งอย่างแน่นอนนะแล้วพอมาวันที่20กรกฎาคมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
20กรกฎาคมดาวประจำตัวคุณเดินเข้าการงาน ดิฉันแล้วก็รอเวลานี้มาหลายเดือนแล้ว แล้วตามมาติดๆกับดาวศุกร์ค่ะคุณขาตบท้ายด้วยดาวพุธเดินเข้ามาในเรือนศุภะเห็นไหมคุณไปไหนเนี่ยศุกร์ตามมา คุณน่ะเป็นดาวอังคารนะป่องคุณไปไหนเนี่ยศุกร์ตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเหมือนมีพระพี่เลี้ยง
คือดาวอังคารกับดาวศุกร์นี่คือเขา best friend กันเลย
ใช่ตอนนี้
เป็นคู่สนิทชิดเชื้อคู่รักกันแนบแน่น
เนี่ยนะคุณจะไม่ได้ไปไหนคนเดียวแล้วนะ <laughs> คุณจะต้องมีเรียกว่า
มีผู้จัดการส่วนตัว
เอางี้เรารู้แล้วป่องเนี่ยเขาไม่ใช่คนเลื่อยเปื่อยแต่เขาเป็นคนแบบว่าอะไรก็ได้ คือเขาเองเป็นคนฉันก็อะไรก็ได้ฉันนู่นนี่นั่นฉัน
ไม่เป็นไร
อะไรแบบนี้แต่ตอนเนี้ยคุณจะโดนคนเนี้ย <laughs> คนที่เป็นดาวศุกร์เนี่ยคอยจี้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 คุณตอนนี้คุณต้องทำทำทำอย่างเดียวเวลาไปไหนคุณก็จะต้องมีคนแบบจี้คุณตลอดเวลา
ก็จะมีคนมาจัดลำดับช่วยจัดลำดับความสำคัญของเรื่องงานเรื่องอะไรให้
ใช่เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะเราบอกเลยป่องคุณโชคดีมากกว่าหลายหลายคนเพราะคุณมีพี่เลี้ยงแล้วคุณมีคนมาคอยสนับสนุนคุณแล้วจังหวะนี้คุณต้องทำอย่างเดียวคุณห้ามจิตตกห้ามคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นถ้าคุณไม่ทำจังหวะนี้ปลายปีคุณจะได้รับความไม่สมหวังบางอย่างในเรื่องการงานแล้วก็สัมพันธ์ไปถึงเรื่องการเงินคุณด้วยนะเพราะตอนนี้การเงินของคุณเนี่ยเราบอกเลยว่าไปอยู่ในเรือนพันธุนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้จังหวะการเงินของคุณน่ะกำลังเดินถอยหลังแต่เขาไม่ได้ถือว่าเสียหายจังหวะกำลังเดินถอยหลังลงมาแบบนี้ทำให้ตัวคุณเองอาจจะมานั่งคิดเขาเรียกว่าย้อนกลับไปคิดวิเคราะห์ถึงอะไรบางสิ่งบางอย่างรู้สึกว่ามีการทบทวนในเรื่องการเงินแต่การเงินคุณยังดีอยู่เพราะการงานคุณแน่นมากแล้วจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมือนกับเดือนนี้มันเป็นเดือนพิเศษมันเป็นเดือนที่คุณจะได้โชคหลายชั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้คำว่าโชคหลายชั้นเพราะฉะนั้นป่องน้อยเดือนนี้คุณจะมีโชคหลายชั้นเกี่ยวกับคนรอบข้างเรื่องการงานอย่าเอาเวลาทั้งหมดไปรวมกับความรัก
ค่ะ
ไปรวมกับความรักทำไมเราถึงพูดแบบนี้เพราะว่าดาวราหูที่เล็งรักคุณเนี่ยนะ
ค่ะ
ทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์จังหวะคนโสดเนี่ยมีคนเข้ามาอยากคุยด้วยแน่นอนมีคนเข้ามาอยากจีบอยากจะมาคบหรืออยากจะมารู้จักคุณมากมายเราพูดเลย
เป็นที่หมายปอง
เหนื่อยจังวะ
<laughs>
<laughs> เหนื่อยจังอ่ะ เราถอนหายใจยาวมากเลยเพราะว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเวลาทั้งหมดอ่ะคุณต้องทุ่มไปให้กับพี่เลี้ยงคุณแล้ว
ค่ะ
พี่เลี้ยงคุณอ่ะจะต้องคอยแบบ เหมือนกับมีตารางงานให้คุณแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นเวลาทุกวันคุณอาจจะไม่มีวันหยุด
อืม
ก็อย่าได้แคร์ไม่มีเวลาพักผ่อนช่วงนี้ก็อย่าได้แคร์อย่าได้คิดว่าเฮ้ยทำไมชีวิตฉันนู่นนี่นะไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะแล้วอย่ามุ่งเน้นไปในเรื่องความรักเลยเพราะว่าตอนนี้ดาวราหูที่เล็งรักมาเนี่ยมันทำให้ตัวคุณเหมือนมีคนเข้ามาเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แล้วจังหวะราหูเล็งมาแบบนี้เนี่ยคุณเป็นดาวอังคาร3กับ8มาเล็งกันน่ะบางคนน่ะไปเจอคนที่เขามีเจ้าของด้วยหรือบางคนก็ไปเจอรักซ้อนชนิดที่ว่ามันซ่อนเงื่อนซ่อนหลายเงื่อนทำให้ตัวคุณเองก็จิตตกเหมือนเข้าไปอยู่ในปัญหาซะเองเราจะบอกอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นคนโสดเอาง่ายๆโสดๆสวยๆรวยๆไปเถอะไปทำงานไปหาเงินเถอะช่วงปีนี้64คุณจะมีลาภผลดี
ค่ะ ค่ะ
กับการเงินมากๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วสำหรับคนมีคู่ล่ะคะอาจารย์คนมีคู่เนี่ยนะคุณทำงานแบบนี้คู่ก็จะเอาอกเอาใจ ไปไหนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ตอนนี้จังหวะดีนะ
เหนื่อยไหมคะที่รักอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แหม เหมือนคุณน่ะ
<laughs>
<laughs> เพราะอะไรเพราะว่าดาวประจำเดือนคู่เขาเป็นดาวศุกร์ไง
ค่ะ
ศุกร์เนี่ยเขาตามอังคารมาติดๆเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่มีคู่แล้วไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีความแบบเหมือนมีในเรื่องของรักซ้อนเข้ามาทำให้ตัวคุณเองคู่เนี่ยเอาใจเราเป็นพิเศษ
อ่า อือฮึ
อยากจะเอาใจเราเซอร์ไพรส์เราเราพูดอะไรชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้รู้สึกทุกอย่างเนี่ยมันเป็นอะไรที่สว่างมากในเรื่องคู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องรักซ้อนหรือไม่ได้มีใครเข้ามาทำให้เรื่องชีวิตคู่คุณร้อนรนเนี่ยตอนนี้คู่มันจะเป็นสิ่งดีๆกับคุณมาก
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือวางใจเรื่องคู่ได้แล้วมุ่งหน้าเรื่องงาน
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วเราบอกเลยนะดาวพฤหัสเดินถอยหลังลงมาไม่ช้าเดินหน้าปุ๊บ
ค่ะ
คุณจะมีโอกาสได้บ้านได้รถได้ที่ดินในปลายปีนี้แน่นอนเราถึงบอกไงว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่โค้งสุภะคุณมีการทำงานที่ดีมากๆปลายปีคุณจะได้ความสมหวัง
ค่ะ เป็นโอกาสที่คุณจะสร้างงานสร้างเงินสร้างความมั่นคงในชีวิต
ใช่
นะคะโอเคก็ไกด์ไลน์ดีๆแบบนี้มีให้ทุกเดือน
ใช่แล้ว
แล้วสำหรับปีหน้ามาแล้ว
มาแล้วค่ะ
สำหรับคนที่อยากจะจองเข็มทิศดวงชะตาของปีหน้าก็สามารถจองได้แล้วมาแล้วนะคะเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
ได้แล้วค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ